นอตตี้มาเดินภูกระดึงครั้งแรกจะรอดหรือจะร่วง หรือจะไปถึงไหมไม่รู้ตอนนี้ระยะทางเหลืออีก 1,700 เมตร สมาชิกร่วมเดินทางในวันนี้ก็มีอุ้ย จะรอดไหมไปดูกันอุ้ยอีกครึ่งโล ทางขึ้นภูกระดึงค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวมีอุปสรรคมากมายแต่สำหรับมือใหม่ยังพอรับได้ในการเดินทางตามมาว้าย โหสุดเอาเรื่องตอนนี้ฝนตกหนักน้ำค่อนข้างที่จะเชี่ยวการเดินทางต้องระมัดระวังงั้นจะเกิดอันตรายได้ ใกล้ถึงแล้วสถานีสุดท้ายอีก 1,300 เมตรลุยหนทางไม่ยาวไกลถ้าเรายังจะสู้ต่อไปหุยเล่หุยหุยเอาพร้อมกันหุยเล่หุยหุยเล่หุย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 ไม่รอดแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย หนทาง มันจะยากเย็นแค่ไหนแต่ผมก็พร้อมลุย ปีนเขาไม่ได้ และนี่คือก้าวสุดท้ายที่เราจะต้องขึ้นเขาเพื่อพิชิตภูกระดึง ถามจริงว่าที่เนี่ยมันคือทางขึ้นจริงเหรอโอ้โหเหนื่อยก็พักพักให้หายเหนื่อยแล้วเราค่อยลุยกันต่อเหมือนกับความรักที่ผมไม่ดี เหนื่อยก็พัก เพราะใจไม่มีใคร และตอนนี้นอตตี้ก็พิชิตต้นน้ำตกได้แล้วโอ้โหขึ้นมาอย่างยาก
ใครไหวไปก่อนเลยผมไม่ไหวแล้ว ดูดิหนทางอีกยาวไกล
และนี่แหละคือก้าวสุดท้ายที่ผมจะพิชิตได้ เฮ้ ถึงแล้วภูกระดึง ถึงก็บ้าแล้วเดินอีก3 โล เฮ้